ที่นี่ทุกคนชอบทรายถึงจะร่วนและหยาบแต่ก็ดึงดูดคนรักสุขภาพให้แห่มาทดลองบำบัดด้วยทรายกันที่เมืองถูลู่ฟานเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีนซึ่งนับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนลากยาวมาจนถึงช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมของทุกๆปีนะครับถือว่าเป็นฤดูทองของการทำทรายบำบัดเหล่านักท่องเที่ยวและคนรักสุขภาพจะแห่กันมาสัมผัสกับประสบการณ์การบำบัดแบบดั้งเดิมที่เขาเรียกกันว่าเอาความร้อนสู้ความเย็นด้วยความที่สภาพอากาศของเมืองแห่งนี้นะครับมีลักษณะที่ต้องบอกว่าร้อนแห้งเฉพาะตัวประกอบกับสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ที่มีเอกลักษณ์ของซินเจียงซึ่งเต็มไปด้วยทรัพยากรทรายธรรมชาติที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุสิ่งนี้เองครับจึงกลายเป็นเหมือนขุมทรัพย์ของสถานที่แห่งนี้จนก่อให้เกิดเป็นระบบการดูแลรักษาสุขภาพที่ไม่ซ้ำใครชาวเมืองหยินชวนซึ่งป่วยด้วยโรคข้อกระดูกสันหลังอักเสบยึดติดเปิดเผยกับสำนักข่าวซินหัวว่าตนได้ทำการบำบัดด้วยทรายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่และได้รับผลลัพธ์ที่ดีมาก เมื่อเมืองที่นี่มีของดีแบบนี้ทางการจีนจึงได้มีการส่งเสริมวัฒนธรรมการบำบัดด้วยทรายมาตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผ่านการบูรณาการเข้ากับภาคการท่องเที่ยว การรักษาทางการแพทย์และการดูแลสุขภาพ จนดันให้เมืองแห่งนี้มีเอกลักษณ์ในการบำบัดและดูแลรักษาสุขภาพที่แตกต่างจากที่อื่นๆ